สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน กับผม นายบุญธนัส ชาปากดี รหัสนักศึกษา 65161113076 นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ชั้นปีที่ 2 ครับ checklist ส่วนประกอบและการนำเสนอ วิจัยนี้ 1. หน้าปกมีชื่อเรื่องจัดวางองค์ประกอบได้เหมาะสมสวยงาม 2. บทนำมีอย่างน้อย 3 สไลด์ อธิบายที่มา ปัญหา และความสัมพันธ์ของงานวิจัย โดยใช้ keyword ทั้ง 3 คำที่เลือกมา ในการอธิบายจะไม่มีการอ่านสไลด์เด็ดขาด 3. งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2 เรื่องจาก paper อังกฤษปี 2023 และ paper ไทยปีใดก็ได้ 1 เรื่อง แคปภาพชื่อเรื่องให้เห็นข้อมูลวารสาร และปีที่ตีพิมพ์ แล้วเขียนอธิบายงานวิจัยว่างานวิจัยนี้ทำอะไรได้ผลอย่างไร แบบสรุปไม่เกิน 2 บรรทัด โดยไม่พูดถึงสถิติ 4. วัตถุประสงค์แยกออกมาเป็นข้อ โดยมีจำนวนข้อเท่ากับสรุปและอภิปรายผล 5. วัดตัวแปรต้นตัวแปรตาม เป็นค่าที่วัดได้ตัวแปรควบคุม สมมติฐาน ต้องมีทั้งตัวแปรต้นและตัวแปรตาม 6. วิธีดำเนินการวิจัยต้องเขียนมาเป็น flowchart และในแต่ละกล่องข้อความไม่มีการเขียนเรียงประโยคยาวๆ 7. ผลการทดลองจะอธิบายด้วยภาพซึ่งคัดลอกจาก paper ได้ แต่ถ้าหากตารางต้องทำขึ้นใหม่ด้วยตัวเองเท่านั้น มีชื่อหัวตารางและภาพเรียบร้อย การอธิบายผลการทดลองให้อธิบายด้วยภาษาของตนเอง โดยอธิบายตามลำดับว่า 1. ตารางนี้แสดงค่าอะไร 2. ยกค่านี้ที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะค่าทางสถิติมาอธิบาย 3. ค่านี้ทำให้สรุปผลได้ว่าอย่างไร เช่น 1. ตารางแสดงค่า BMI ของกลุ่มควบคุม และกลุ่มที่ฝึกความดันพื้นเป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์ ผลของการทดลองพบว่ามีค่า p เท่ากับ 0.001 แสดงให้เห็นว่าค่า BMI ของ 2 กลุ่มแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ สรุปได้ว่า การฝึกดันพื้น 8 สัปดาห์ ส่งผลทำให้ค่า BMI ลดลงเป็นต้น ห้ามสิ้นสุดการอธิบายแค่แตกต่างหรือไม่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ 8. สรุปและอภิปรายผลต้องสรุปให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขียนไว้ในวัตถุประสงค์ ทุกข้อห้ามเอาสถิติมาอธิบายในส่วนนี้อีก 9. กิตติกรรมประกาศ เป็นส่วนที่ใช้ขอบคุณ paper ทั้ง 3 ที่เอามาใช้ในการนำเสนอ ในสไลด์ให้เขียนบรรณานุกรมให้ถูกต้องตามหลัก APA 10. การอัปโหลดไฟล์วิดีโอลงใน YouTube และได้ตรวจสอบเวลาแล้วว่าไม่น้อยกว่า 13 นาที ผมจะมานำเสนอการพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย โดยใช้ศิลปะสร้างสรรค์การฉีกปะครับ ครับ ในส่วนของบทนำนะครับ การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อมือและตาให้เกิดความชำนาญในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย ส่งผลต่อทักษะต่างๆ ในการหยิบจับสิ่งของตุ๊กตาเครื่องเล่นต่างๆ ครับ ครับ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์การฉีกปะ การฉีกปะ คือกิจกรรมที่ผ่านการฉีกตัดกระดาษหรือเศษวัสดุทากาว แล้วนำไปปะบนกระดาษให้เกิดรูปภาพหรือรูปต่างๆ ตามจินตนาการของเด็กๆครับ ช่วยให้เด็กๆมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง และสามารถบังคับกล้ามเนื้อมือไปในทิศทางต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ นอกจากนี้ยังช่วยให้เด็กๆได้ฝึกการประสานสัมพันธ์ของมือกับตาเพิ่มสมาธิ และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กครับ ครับสำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ การส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กปฐมวัยโดยใช้ชุดกิจกรรมการฉีกและการปะครับ ผลการวิจัยครับ ผลการวิจัยนะครับ การจัดกิจกรรมการฉีกและการปะผลการเปรียบเทียบพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กปฐมวัย หลังการจัดกิจกรรมสูงกว่าก่อนการจัดกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือมัดเล็กที่สูงขึ้นกว่าก่อนจัดกิจกรรมครับ ครับสำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ Muscle Strength Gain per week are higher in the lower body than the upper body in resistance activity healthy young was systematic review meta analysis ครับ ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นต่อสัปดาห์จะสูงขึ้นร่างกายส่วนล่าง ร่างกายส่วนบนในการฝึกความต้านทานประสบการณ์สาวสุขภาพดี ทบทวนอย่างเป็นระบบด้วยการวิเคราะห์เมตาครับ ผลการวิจัยนะครับ หญิงสาวที่มีสุขภาพดีสามารถเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสูงสุดในร่างกายส่วนบนต่อสัปดาห์ผ่านการฝึกแรงต้านนะครับ เมื่อเทียบกับร่างกายส่วนล่างซึ่งสามารถฝึกได้ 6 ครั้งต่อชุดครับ ในขณะที่ร่างกายส่วนบนสามารถฝึกได้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ส่งผลให้ร่างกายส่วนบนได้รับความแข็งแรงสูงสุดครับ ครับ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยโดยใช้ศิลปะสร้างสรรค์การฉีกปะครับ 2. เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยโดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์การฉีกปะก่อนและหลังจัดกิจกรรมครับ ครับ ตัวแปรและสมมติฐานของงานวิจัยนะครับ ตัวแปรต้น คือการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมการฉีกและการปะนะครับ ตัวแปรตามคือทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ความคล่องแคล่วว่องไว ความสามารถในการควบคุม การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตาครับ ตัวแปรควบคุม คือเด็กปฐมวัย 3-4 ปี ชั้นอนุบาล 1 ครับ สมมุติฐาน การใช้ศิลปะสร้างสรรค์การฉีกปะส่งผลดีต่อความคล่องแคล่วและความสามารถในการควบคุม และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตาครับ ครับสำหรับวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ พฤติกรรมความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยครับ ฝึกความคล่องแคล่วการฉีกกระดาษ ฝึกความสามารถในการทากาวบนแผ่นปะให้ประสานระหว่างมือและตา ก่อนทดลองและหลังทดลองตลอดระยะเวลา 4 สัปดาห์การทดลองครับ ครับ หลังจากทดลองนะครับ เราจะบันทึกพฤติกรรมความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยก่อนทดลอง และค่าเฉลี่ยหลังการทดลองครับ เราจะเปรียบเทียบโดยการใช้สถิติมาวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยก่อนทดลอง และค่าเฉลี่ยหลังทดลองครับ ครับ ผลการทดลองตารางที่ 1 นะครับ การศึกษาการพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยที่ได้รับจัดการศิลปะกิจกรรมสร้างสรรค์การฉีกปะนะครับ ก่อนการทดลองพบว่าทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยรวมอยู่ที่ 0.45 อยู่ในระดับที่น้อยครับ ทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กหลังการทดลอง ค่า SD โดยรวมอยู่ที่ 0.48 อยู่ในระดับปานกลางครับ ครับ สรุปและอภิปรายผลนะครับ 1. เด็กปฐมวัยที่ได้รับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ฉีกปะมีการพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่ดีขึ้นกว่าก่อนจัดประสบการณ์ศิลปะฉีกปะสร้างสรรค์ครับ 2. เด็กปฐมวัยที่ได้รับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์การฉีกปะมีความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กหลังการทดลองสูงกว่าก่อนทดลองครับ แสดงให้เห็นว่าการใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์การฉีกปะส่งผลให้เด็กมีความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กสูงขึ้นกว่าการทดลองครับ ครับ กิตติกรรมประกาศนะครับ ขอขอบคุณยัง แกเลอร์ กาเลอร์ เอลสเมน เอเลอร์ ไซเนอร์ ขอขอบคุณ ตั้งโอ ขอขอบคุณ จุฑาภรณ์ อินชำนาญ ขอขอบคุณ นุจนี อู่ทอง และอัญญา สัจจพัฒนกุลครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ